สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน คลิปนี้อยู่วันที่หวยลาวนะครับวันที่ 27 กันยายน 5 สูตรเหมือนเดิมนะครับ ผมวันที่ 25 ที่ผ่านมาบนออก 5 9 6 ล่าง 4 5 สูตรที่ให้ไว้นะครับเข้าเด่นบนเลข 5 กับเลข 6 เด่นล่างเข้าเลข 5 เด่นบนล่างเข้าเลข 4 กับเลข 2 ตัวบนเข้าชุดวัดใจนะครับ 6 9 ตัวนี้นะครับเลขเด่นของงวดก่อน เด่นบนนะครับเข้าเลข 5 หลักร้อยแล้วก็เลข 6 หลักหน่วยบน เด่นล่างเข้าเลข 5 นะครับมาหน่วยล่าง เด่นบนล่างเลข 4 เข้าหลัก 10 ล่าง เลข 6 เข้าหลักหน่วยบน 2 ตัวบนนะครับชุดนี้ที่ให้ไว้ 9669 อย่าลืมกลับกันด้วยนะครับ ชุดวัดใจสีเหลืองขีดเส้นใต้ ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับไปรับชมสูตรของวันที่ 27 กันยายนกันเลยครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติ และความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ ตัวนี้กลุ่มนะครับ เรามีแล้วนะครับแอดไลน์ไปสอบถามกันได้นะครับที่ @zd88 นะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับจะเป็นการ ให้น้อยชุดนะครับสำหรับหวยลาวนะครับ ไปพูดคุยกันได้นะครับเข้าฟรีนะครับกลุ่มนี้ มาเริ่มกันที่เด่นบนนะครับ เด่นบนเป็นสูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อน หลังจากปล่อยสูตรไปเข้ามาแล้ว1งวด ก่อนหน้านั้นอีก15งวดรวมแล้วเป็น16งวด งวดล่าสุดเข้ามา2หลักนะครับเลข5เลข6เด่นบนนะครับงวดนี้เลข0เลข1เลข5เด่นล่าง สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนนะครับเข้ามา2งวดแล้วนะครับสูตรนี้ เด่นล่างเลข5เลข9เลข1เด่นบนล่าง สูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามา6งวดนะครับสูตรนี้ ก่อนหน้านั้นอีก25งวดรวมแล้วเป็น31งวด เดี๋ยวเราจะมาคำนวณกันนะครับไปดูสถิติกันก่อนครับ งวดที่1ถึง10 11ถึง20 21ถึง30แล้วของงวดล่าสุดนะครับ31ที่เข้ามานะครับ เข้ามาด้วยกัน2เลขเลข4กับเลข6วิธีการคิดนะครับสูตรนี้ใช้ผลงวดล่าสุดเป็นตัวตั้ง5บวก5บวก5บวก9บวก4ตามสูตรเลยนะครับรวมกันได้28ใช้เฉพาะหลักหน่วยเลข8นำ8บวกเลขคงที่5นะครับ1บวก4ได้5เด่นบนล่าง เลข9เลข1เลข5 สรุปเลขเด่นนะครับเด่นบน015เด่นล่าง591เด่นบนล่าง915จะใช้เลข5นะครับจัดชุดวัดใจ2ตัวบนเลข1จัดชุดวัดใจ2ตัวล่าง เด่นรวมบนล่าง สูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามา1งวดนะครับที่ผ่านมา คำนวณมาแล้วนะครับ0 1 2 4 5 8นำทั้ง6เลขมาวินกันเป็น2ตัวไม่รวมเลขเบิ้ล ได้2ตัวบนชุดนี้ครับ เลขสีเหลืองนะครับชุดเด่นสีขาวเป็นชุดรองชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ ชุดวัดใจนะครับก็คือน้อยชุดนะครับตัวเน้นนะครับที่เราทำไว้ให้นะครับมีด้วยกัน6ชุดนะครับสำหรับ2ตัวบน 0 1 0 5 1 5 2 5 4 5 แล้วก็58กันเบิ้ลจะเป็น 0 0 1 1 5 5 ต่อที่2ตัวล่างนะครับ จุดวัดใจ2ตัวล่างนะครับ0 1 1 2 1 4 1 5 1 8 19แล้วก็59 7ชุด กันเบิ้ลล่างเป็น55 99 11ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับทั้ง2ตัวบนและ2ตัวล่าง เด่น3ตัวบน สูตรใหม่นะครับ เข้ามาแล้ว3งวดติด หลักร้อยบวกหน่วยล่าง บวก0บวก1บวก1บวก3บวก3 01258 นำทั้ง5เลขมาวินกันเป็น3ตัวไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาม ได้3ตัวโต๊ดทั้งหมด10ชุดดังนี้ครับ012 015 018 025 028 058 125 128 158แล้วก็258 10ชุดนะครับสำหรับ3ตัวโต๊ด ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับเวลาพัฒนานะครับวันศุกร์นะครับ27ทุกสูตรเป็นสูตรที่ได้จากการคำนวณนะครับมีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆเน้นนะครับไปที่หวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับมี2แนวทางเป็นชุดแบบนี้นะครับ แล้วก็สูตรปักหลัก แล้วก็หวยฮานอยมี2ฮานอยนะครับตอนนี้ฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติ หรือว่าฮานอยธรรมดานะครับแล้วแต่จะเรียกกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ